จะมาผัดไอ้นี่นะมาคั่วผักชีใส่ไข่นะ อีกแล้วเนาะ ก็จะใส่หมูสับนะคะหมูสับแค่นี้เองนะคะแล้วก็ นี้ใส่น้ำมันไปแล้วนะคะน้ำมันหมูนะคะ ก็จะใส่พริกไปก่อนนะคะพริกเป็นพริกบุบนะคะเดี๋ยวมาดู อ่าใส่พริกนี่นะคะพริกนี้ก็มีหัวหอมกระเทียมกะปินะคะ อย่างอื่นไม่ได้ใส่นะคะเกลือไม่ใส่นะคะแล้วก็จะใส่หมูไปนะคะ ใส่หมูสับไป เราจะเร่งไฟก่อนนะคะ นี่ค่ะ จะใส่ไข่สองใบนะคะเพื่อนๆหลังจากใส่หมูไปขนาดนี้แล้วพี่ทิพย์ก็จะใส่ผักแล้วนะคะ ใส่ผักลงไปนะคะผักชีนะคะหั่นตามใจชอบเลยนะคะจะหั่นฝอยหั่น ไม่ฝอยก็ได้หมดนะคะ อันนี้จะกินกับข้าวเหนียวนะคะคั่วแบบนี้ก็คือทางบ้านพี่ทิพย์เขาก็จะคั่วกันแบบนี้นะคะ แต่หยอดน้ำไปหน่อยนึงค่ะ เพื่อไม่ให้กระทะมันไหม้เนาะ ผักชีนี่มันค่อนข้างก้านมัน เวลานั่นมันจะเหนียวนะคะเพื่อนๆก็ พี่ทิพย์ก็จะคั่วให้ผักชีมันสุกเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะ ไข่จะใส่ทีหลังนะคะใส่ไข่สองใบ ส่วนผสมทั้งหลายเดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะจะเริ่มใส่ส่วนผสมให้เพื่อนๆได้ดูนะคะเผื่อเอาไปทำทานกันเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก็ในเครื่องปรุงนี้ก็ ส่วนใหญ่ทางบ้านเขาก็จะใส่กะปินะคะเพื่อนๆ พี่ทิพย์ก็ชอบใส่นะคะ ก็ตำเหมือนตำน้ำพริกกะปินะคะเวลาเวลาเราจะคั่ว เพื่อว่ากินกับข้าวเหนียวนะคะแต่ว่าถ้า เราจะกินกับข้าวสวยก็ใส่พริกไม่ใส่พริกแล้วแต่นะคะ จะหั่นเอาก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวพี่ทิพย์ทำทุกทีพี่ทิพย์ก็ แบบนี้นะคะครกก็ยังไม่มีค่ะใช้ ถุงพลาสติกบุบเหมือนเดิมนะคะใช้บุบเอานะคะตำไอ้ตำใน ใช้ถุงนะคะตำตำ สั่งซื้อไอ้นั่นก็มันอุบิเหตุก็เลยไม่เอา เดี๋ยวก่อนค่อย นั่นนะส่วนผสมจะใส่ให้ก็มี น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวเท่านั้นนะคะน้ำตรงน้ำตาลไม่ใส่นะคะ บอกเลยว่าไม่กินน้ำตาลนะคะบ้านนี้ จะรู้ได้ยังไงว่ามันนิ่มนะคะเพื่อนก็เอาไอ้นี่กดดูก็ได้หรือว่าเอาขึ้นมาบีบดูนะคะ เอามาบีบอย่างเงี้ยแต่มันก็จะร้อนนะคะ หาอะไรกดก็ได้นะคะหาช้อนมากด นะถ้ามันนิ่มก็คือ มันเอนี่แล้วนะคะ มันสุกแล้ว นี่ก็ชิมไปแล้วนะคะพอดีที่ที่จะใส่ไข่แล้วนะคะ นี่ค่ะใส่ไข่สองใบเนาะ ก็จะทุบใส่ไปเลยอย่างนี้แหละ ไม่ต้องมาพิธีต่อ พิธีรีตองอะไรของมัน พอเกลี่ยไข่ไปให้ทั่วน่ะ แล้วค่อยคนทีเดียว จุดประสงค์ก็คือจะให้ไข่มันติดไอ้นี่เยอะๆนะคะ นี่ก็คนได้นะคะ ขอเร่งไฟอีกนิดนึง นี่ก็คนนะคะ ค่อยๆกลับนะคะ เหมือนเราเจียวไข่อะ อุ้ยอุ้ยโดนขากล้อง เนี่ยค่ะ น้ำมันก็จะแห้งไปนะคะ ไข่มันจะดูดเอาน้ำไป ที่ใส่น้ำเพราะว่าจะให้ไข่มันนิ่มนะคะ เวลานั่นนะคะ แห้งๆ ไข่มันก็ไม่นิ่ม ก็อร่อยนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็สุกแล้วนะคะ ก็ ให้ไข่สุกนิดนึงก็เอาลงได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปกินด้วยกันนะคะ ต่อด้วยการกินนะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์พี่ทิพย์ด้วยนะคะ นี่นะคะ มาค่ะ เสร็จแล้วก็มากินด้วยกันนะคะ คั่วผักชีใส่ไข่กินข้าวเหนียวนะคะ นี่ค่ะ นึ่งข้าวเหนียว วันละเท่านี้นะคะ วันนี้นึ่งน้อยไปหน่อย <laughs> แต่ก็พอดีนะ ถึงตอนเย็น นี่ก็เที่ยงกว่าแล้ว จะบ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวต้องไปทำงาน พรุ่งนี้หยุด หยุดก็จะได้ทำคลิปเนาะ ต้องขออภัยเพื่อนๆที่เข้าไปตอบคอมเมนต์ช้านะคะ เพราะไม่ค่อยมีเวลาเนาะ เวลามีนิดหนึ่งมันทำไม่ได้เนาะ ที่ทำงาน อยู่ที่บ้านก็จะทำกันอย่างนี้นะ หมูนี่ก็หมูสับเองนะ ใช้สาม สามชั้น เดี๋ยวจะแบ่งไปกินที่ทำงานครึ่งหนึ่งไม่กินไม่หมด ผักชีสองกรัมนะคะ ใส่ผักกาดผักก็นั่นเข้าไปก็ได้ ไม่มีผักกาด ก็เลยไม่ใส่ ผักกาดนี่ถ้าใส่เนาะเป็นผักกาดที่ คนอีสานเรียกอะไรผักกาดหินน่ะนั่นน่ะอร่อย หรือผักกวางตุ้งก็ได้กวางตุ้งดอก ผักกาดดอกทางเหนือนะคะ ทางเหนือเขาบอกว่าคั่วผักจีใส่ไข่เจ้านะคะ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงเท่าที่พี่ทิพย์ใส่นะพอดี ถ้าผักชีสองกรัมนะถ้าเยอะกว่านี้ก็ต้องเติมนะคะ แล้วแต่ความชอบนะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกเยอะหน่อย เผ็ดน้อยก็ใส่พริกน้อยหน่อย ไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เลย เป็นอะไรที่ไม่ค่อยจำเจกับใน อาหารเนาะ แต่ไม่ค่อยกินอาหารอินเตอร์เท่าไหร่นะมีแต่อาหารบ้านๆนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ จ่ายแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> กินของโปรด ข้าวไม่พอนะคะ ข้าวหมดไปครึ่งกับ ครึ่งหนึ่งแล้ว ปกติข้าวนี่กินสามรอบอ่ะ จะหมดแล้ว พัดไปครึ่งกล่องอ่ะ ของทำเองด้วยนะของชอบด้วยนะ ข้าวไม่พอ ต้องแบ่งไปกินที่ร้านก่อน ไม่เป็นไร ที่ร้านนี้ข้าวเจ้า มากินข้าวเจ้าที่ร้านเนาะ <laughs> หมด หมดแล้ว ข้าว ข้าวเรือสองปั้นปั้นปั้นหนึ่งปั้นใหญ่ๆ เนาะ เหลือแค่ในข้าว อร่อยมาก ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ